สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ มัดรวม3ลาวนะคะ ของวันที่ 20 เดือนมีนาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก็จะมีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ มาดูผลของวันที่ 19 กันก่อนนะคะ ของเมื่อวานเนาะ เมื่อวานดูแล้วน่าจะหลุดนะคะ เข้าแค่ในตารางนะคะ รอบลาวสตาร์ VIP นะคะ เข้า 3 ตัวนะคะ 918 981 นะคะ ลาว VIP ออก 208 แอดให้ 04 หลุดค่ะ ให้ 71 ออก 72 นะคะเพื่อนๆ เฉียดแต้มนะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะ ออก 360 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ลาวสตาร์ VIP นะคะ เข้าในตารางนะคะ 981 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับนะคะในตารางเนาะ ถ้าใครมีโชคมีลาภในตารางนะคะ 18 นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาตามกันต่อของวันที่ 20 กันเลยนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ มีสติในการรับชมนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับมัดลาว มัดรวมลาว 3 ลาวนะคะ มัดรวม 3 ลาวเนาะ ของวันที่ 20 นะคะ วันนี้แอดให้เด่นนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็ให้เด่น 6 0 2 8 นะคะ ให้เด่น 4 ตัวนะคะ ส่วนตารางนะคะ แอดให้ 2 6 0 4 8 5 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ขอเพิ่มให้อีกตัวนะคะ เผื่อใครชอบ 9 เนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ปกติจะมี 5 6 ตัวนะคะเพื่อนจ๋า แต่ว่าเพิ่มให้อีกตัวเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ 9 เนาะ ลองจับคู่ดูนะคะเพื่อนจ๋า ลองจับคู่ในตารางดูนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะ ตัวเจาะแอดจะวาง3ตัวให้ด้วยนะคะ 048 604 ว่าจะเขียน406เอาเป็น604แล้วก็826นะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะแอดจะให้นะคะ26 28 04 06 08 48 59แล้วก็49นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แล้วก็เลขธูปนะคะ เลขธูปเนาะแอดวางไว้ให้นะคะ907นะคะ ตัดเล่นนะคะ ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็น26 28 06 08แล้วก็49นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ